สวัสดีค่ะ ตอนนี้จะเป็นเรื่องของ trauma formation นะคะ เราจะมาดูกันว่าเจ้า trauma เนี่ยมันก่อตัวมาจากความกลัวเขาทำงานยังไงนะคะ เราจะสำรวจไปพร้อมๆกัน แต่ทีนี้เนี่ยออมบอกไว้ก่อนนะคะว่าการที่ออมพาสำรวจเนี่ยออมใช้พื้นฐานความรู้ดั้งเดิมของออมนะคะ ถ้าท่านไหนเนี่ยมีวิธีการสำรวจโดยส่วนตัวของตัวเองแล้วเนี่ยสามารถเอามาแชร์กันได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องใช้วิธีเดียวกันกับออมก็ได้นะคะ จากภาพนี้ค่ะ หลายท่านที่เคยดูคลิปของออมมาก่อนหน้านี้แล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็น EP ที่ 1 2 3 4 นะคะของ playlist 108 วันฝึกใจให้แข็งแรงเนี่ยก็น่าจะคุ้นเคยกับเจ้าสามเหลี่ยม แล้วก็ต้นไม้รากไม้พวกนี้กันเป็นอย่างดีแล้วนะคะ ทีนี้เนี่ยถ้าเราจะมาดูกันในเรื่องของการฟอร์มตัวของ trauma ขึ้นมาเนี่ยออมขอเปรียบเทียบคล้ายๆกับการก่อตัวของเนื้องอก แล้วก็การก่อตัวของน้องเซลล์มะเร็งที่เราจะสามารถเห็นได้ตามอินเทอร์เน็ตถ้าเราอยากจะไปดูการฟอร์มตัวของเขาเราก็จะสามารถเข้าใจในเรื่องของการก่อตัวของ trauma ในใจเราไปพร้อมๆกันได้ ถ้าหากว่าออมเล่าให้ฟังแล้วเราอาจจะเข้าใจได้ในส่วนหนึ่งแล้วก็ถ้าหากว่าอยากไปดูแอนิเมชันนะคะก็สามารถไปดูในอินเทอร์เน็ตได้เพิ่มเติมเลยนะคะ ทีนี้เนี่ยเจ้าน้องก้อนมะเร็งอันนี้เนี่ยค่ะมันเหมือนกับการที่เราเนี่ยสะสมเจ้าลูกบอลทั้งหลายเอาไว้นะคะ ถ้าหากว่าเรารับข้อมูลผ่านอายตนะมาแล้วนะคะ เราก็จะสะสมสมมติอันนี้น้องเป็นสีแดงนะคะ ก็อาจจะเป็นน้อง pain ก็ได้เป็นความเจ็บปวด เราเจออะไรมาเราก็ตีความเป็นความเจ็บปวดไปหมดเลยนะคะ ก็ส่วนมากเนี่ยคนที่จะตีความเป็นความเจ็บปวดบ่อยๆเนี่ยก็ถ้าดูจากคลิปที่แล้วที่ออมเล่าเรื่องของ pathway เอาไว้เนี่ยก็จะเป็นน้องหนูค่ะ คนที่มีบุคลิกลักษณะเป็นหนูนะก็คือคนที่มีถ้าเป็นเรื่องของจริต6เนี่ยก็จะเป็นราคะจริต คนที่เป็นราคะจริตเนี่ยจะรักทุกคนรักคนอื่นรักคนอื่นมากกว่าตัวเองนะคะ เวลาเจออะไรมาเนี่ยก็จะรู้สึกโอ้ฉันถูกทำร้ายนะทำไมต้องเกิดเรื่องนี้กับฉันอะไรก็ตามที่มันทำให้เรารู้สึกแย่กับตัวเราเองอะค่ะ ถ้าหากว่ามันเป็นความเจ็บปวดนะมันเป็นความรู้สึกเป็นเหยื่อ ความ suffer ความโหยหาที่มันยังไม่มีมาหาเราอะมันคือความขาดแคลนทั้งหลายเนี่ยออมขอแทนเป็นลูกบอลสีแดงนะคะ พอน้องลูกบอลสีแดงเนี่ยสะสมอยู่ในเรามาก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 เข้าเนี่ยค่ะ มันเหมือนการที่เราเนี่ยสะสมความเจ็บปวดเอาไว้ในตัวเองเยอะๆ สะสมความไม่พอดีในตัวเองนะคะ เราก็ไม่รู้สึกว่าเฮ้ยเราจะแก้มันยังไงอ่ะมันก็เป็นความเจ็บปวดที่ถาโถมมาให้เราเรื่อยๆสะสมเราไปเรื่อยๆ จนกลายเป็นก้อนที่มันใหญ่มากๆเป็น community ของก้อนสีแดงอันเนี้ยอยู่ในใจของเรานะคะ ซึ่งการทำงานของเจ้าก้อนนี้เนี่ยค่ะมันก็จะมีความคล้ายกับเซลล์มะเร็งที่มันเกิดขึ้นในร่างกายเราเลยค่ะ เมื่อไหร่ที่ DNA นะคะที่อยู่ในร่างกายอยู่ในเซลล์ของเราเนี่ยมันเกิด DNA damage นะคะ อันนี้คือ DNA damage เมื่อ DNA damage แล้วนะคะ แล้วน้องเซลล์เนี่ยปกติแล้วเนี่ยค่ะ โดยหน้าที่แล้วเนี่ยเขาจะต้องแบ่งเซลล์เสมอนะ ถ้าหากว่า DNA ตัวเนี้ยซ่อมแซมตัวเองไม่ทัน เซลล์อันนี้ค่ะเขาก็จะต้องแบ่งตัวออกมาจาก 1 เป็น 2 จาก 2 เป็น 4 จาก 4 เป็น 8 ไปเรื่อยๆ ทั้งที่ตัวเขาเองก็ยังบาดเจ็บ มันเหมือนคนที่พยายามใช้ชีวิตทั้งที่ตัวเองก็ไม่ได้มีความสุข พยายามจะ please คนอื่น อยากให้คนอื่นมีความสุขเพื่อหวังว่าความสุขนั้นจะเด้งกลับมาตีเป็นลูกชิ่งกลับมาหาตัวเองนะคะ มันก็ไม่เกิดสิ่งนั้นขึ้น เราก็แบกความเจ็บปวดอันนั้นนะคะ แบกความไม่พอ แบกความไม่ถูกรักเอาไว้เรื่อยๆ อันนี้สมมุติถ้าเป็นคนที่เป็น fear of not being loved นะคะ เราก็จะแบกความเจ็บปวดเหมือนกับน้อง DNA อันนี้นะคะ ยังเจ็บปวดตัวเองก็ยังซ่อมแซมไม่เสร็จเลย แต่ตัวเองก็ต้องไปดูแล take care คนอื่นนะคะ ก็เหมือนกับเราต้องแบ่งตัวเองอะแบ่งเซลล์ตัวเองไป take care คนอื่นทั้งที่เราเองก็บาดเจ็บไม่เคยได้รับการซ่อมแซมแก้ไขนะคะ มันเหมือนกับคนที่สะสมความเจ็บปวดเอาไว้เรื่อยๆ แล้วก็แบ่งเป็น community เมื่อไหร่ก็ตามค่ะที่เซลล์บาดเจ็บอยู่รวมกันเป็นกลุ่มก้อน แล้วเริ่มมี community และเริ่มใช้ชีวิตเหมือนจะปกติ แต่ว่าข้างในมัน damage อยู่ อันนั้นนะคะมันคือการเกิดมะเร็งขึ้นมาละ ทีนี้เนี่ยก่อนจะเป็นมะเร็งค่ะ อาจจะเป็น benign tumor ก่อนก็ได้ คือเป็นก้อนเนื้อที่ไม่ได้มีพิษต่อเซลล์ข้างเคียง แต่ว่าเกิดขึ้นมาด้วยรูปร่างผิดปกติอยู่มันเป็นก้อนๆ อันนั้นจะเรียกว่าเนื้องอกนะคะ เป็นเนื้องอกที่ไม่มีพิษ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามค่ะ ไอ้ community ของเซลล์อันเนี้ยหรือไอ้ความเจ็บปวดอันเนี้ยค่ะ มันเริ่มขยายตัวใหญ่ขึ้นนะ จาก stage 1นะคะ จาก stage 1กลายไปเป็น stage 2 community ใหญ่ขึ้น เริ่มอยู่รวมตัวกันมากขึ้นนั่นคือเราสะสมความไม่มีความสุขในตัวเอง สะสมความทุกข์ในตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะ ก้อนของเซลล์อันนี้ก้อนของมัน community อันนี้จะใหญ่ขึ้น ก้อนของความรู้สึกที่เราไม่ happy เนี่ยมันจะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น จนกลายเป็น stage 2และกลายเป็น stage 3ในที่สุดนะคะ ซึ่งการมี stage 2และ stage 3เนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีเส้นเลือดสีแดงอันนี้เข้ามา เส้นเลือดอันนี้ค่ะ เขาเรียกว่า angiogenesis ก็คือเริ่มสร้าง community ที่ support อาหารให้กับตัวเองละ ไปดึงนะคะเส้นเลือดที่มันจะต้องไปเลี้ยงเซลล์ปกติมาเลี้ยง community มะเร็งของตัวเองละ นั่นคือถ้าแบ่งเป็นเรื่องของใจนะคะ ถ้าเปรียบเทียบกับเรื่องของใจเนี่ยก็คือเริ่มหาพวกแล้ว เฮ้ยเธอเธอมาเป็นทุกข์เป็นเพื่อนฉันหน่อยอ่ะเฮ้ยเธอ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 ก็ทุกข์เรื่องเดียวกับฉันใช่ไหมได้เลยได้เลยเดี๋ยวเรามาอยู่ด้วยกันนะ แล้วเดี๋ยวเราไปมีความสุขในรูปแบบของเรานะ แต่ลืมไปค่ะว่าไอ้ความสุขในรูปแบบของเซลล์มะเร็งเนี่ยมันไปทำให้คนอื่นๆที่อยู่รอบตัวเขาเนี่ยเจ็บปวดไปด้วยนั่นก็คือเมื่อเรา trauma มากๆ แล้วก็เรารวมกลุ่มเป็นกลุ่มเป็นก้อน เราจะเอาไอ้ความ trauma ของเราเนี่ยค่ะสร้างความ toxic ให้กับตัวเราเองและให้กับคนอื่น คนที่เป็นมะเร็งค่ะ กดเข้าไปเนี่ยสมมติเป็นมะเร็งที่แขนตรงเนี้ยนะคะ แขนนะกดไปจะเจ็บบวมแดงร้อนนะคะ มันจะสร้างความเจ็บปวด เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณหมอทำคีโมให้เราเนี่ยเขาไม่ได้จะยิงแค่เฉพาะเซลล์มะเร็งนะคะ เวลาเขาไปคีโมเนี่ยคีโมคือ chemotherapy คือใช้สารเคมี ซึ่งสารเคมีอันนี้คือยิงบึ้มเข้าไปเนี่ยคือมันไม่ได้เลือกเฉพาะเซลล์มะเร็งนะคะ เซลล์ดีก็ตายไปด้วย เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่ใครที่เป็นมะเร็งอ่ะเราไปคีโมกลับมาจะแบบ เหมือนหมดแรงอะเพราะว่ามันไม่ได้ถูกทำลายแค่เซลล์มะเร็งอย่างเดียวเซลล์ดีก็โดนไปด้วยเพราะฉะนั้นการที่มีใจมะเร็ง <laughs> มีเซลล์มะเร็งอยู่ในตัวเนี่ยเราก็จะรู้สึกเฮ้ยเราไม่สบายตัวเลยอะแล้วเราก็รู้สึกว่าคนรอบข้างต้องมาคอย take care เราอะหรือเราต้องแบบเหมือนกับต้องคอยรับความช่วยเหลือจากคนอื่นตลอดเวลานะคะการที่เรามีใจมะเร็ง <laughs> คำว่าใจมะเร็งมันอาจจะเห็นภาพชัดเนาะ <laughs> เป็นก้อนๆเป็นสิ่งผิดปกติขึ้นมานะคะมันทำให้เรารู้สึกโอเคฉันเป็นใจมะเร็งอยู่ฉันต้องรักษาไหมนะคะไอ้การที่เราเป็นใจมะเร็งเนี่ยเราจะเหมือนกับเราก็อยู่กับใครเราก็จะรู้สึกว่าเราจะต้องขอความสุขจากเขาอะเราไม่สามารถเป็นผู้ให้ความสุขนั้นได้เราอาจจะหลอกตัวเองก็ได้นะคะว่าฉันเป็นผู้ให้ฉันเป็นผู้ให้ความสุขเธอแต่จริงๆแล้วเราอาจจะเป็นผู้ขาดแคลนอย่างรุนแรงเพื่อต้องการการดูแลรักษาอยู่ก็เป็นไปได้นะคะทีนี้มะเร็งมี4 stage ค่ะลองมาดูกันว่าถ้าเป็นเรื่องของใจที่เป็นมะเร็ง stage ที่4มันจะเป็นยังไงนะคะ stage ที่4คือ metas คือ metastasis ก็คือไปงอกที่อื่นละ community ใหญ่ละแน่นพอละโอ๊ยไม่อยู่ไม่ไหวละต้องไปงอกไปเพิ่มที่อื่นอย่างสมมติเป็นมะเร็งเต้านมอาจจะไปงอกที่ต่อมน้ำเหลืองอาจจะไปงอกที่ปอดหรือไปไหนก็ตามที่เขาสามารถไปได้ทั่วๆร่างกายเรานะคะนั่นคือการเริ่มระรานชาวบ้านไปทั่วแล้วนะคะคือแค่ตัวเองก็ทำร้ายตัวเองพออยู่แล้วทำร้ายคนรอบตัวก็ทำร้ายไปแล้วอันนี้คือไปงอกไปเติบโตของการเป็นมะเร็งในที่อื่นๆแล้วนะคะอันนี้คือเริ่มแผ่ขยายความ toxic ของตัวเองไปในที่อื่นๆแล้วซึ่งการมองเห็นตัวเองเปรียบเทียบกับเซลล์มะเร็งเนี่ยมันอาจจะทำให้เราเห็นเอ๊ะกลับมา detect ตัวเองฉันเป็นมะเร็งหรือเปล่าเอ๊ะแล้วฉันเป็น phase ไหนอยู่นะคะเพื่อนรอบข้างอาจจะไม่ได้ reflect เราให้เราเห็นนะคะถ้าฟังมาจนถึงตอนนี้แล้วเนี่ยเราอาจจะไม่ต้องบอกใครหรอกค่ะว่าเขาเป็นหรือเขาไม่เป็นอะเรากลับมาดูตัวเราเองดีกว่าว่าเฮ้ยจริงๆแล้ว เราไป toxic ชาวบ้านไหมเราโอเคดีหรือเปล่าใจเรามันเป็นใจที่มีความสุขดีไหมหรือฉันเป็นมะเร็งทางใจอยู่จ๊ะดังนั้นค่ะจากภาพนี้ถ้าอย่างที่ออมบอกว่าถ้าใครดูมาตั้งแต่คลิปแรกๆเนี่ยจะเข้าใจภาพต้นไม้แล้วก็น้องลูกบอลทั้งหลายเป็นอย่างดีนะคะเราลองมาสำรวจตัวเองดูก็ได้ว่าเราสะสมลูกบอลสีไหนเอาไว้ในใจเรามากที่สุดนะคะถ้าเราเห็นน้องลูกบอลแล้วเนี่ยเราอาจจะเห็นสีของก้อนมะเร็งในใจเราก็ได้แต่ว่าถ้ามันเป็นลูกบอลดีๆนะคะเราอาจจะเป็นคนติดดีหรือเปล่าอันนี้ก็อาจจะเป็นอีกเฟสหนึ่ง <laughs> อาจจะต้องเป็นอีกซีรีส์หนึ่งที่จะต้องเล่าที่ไม่ใช่เรื่อง trauma อาจจะเป็นเรื่องของการติดดีนะคะก็มาดูกันว่าอะไรก็ตามที่เป็นพวกนี้มันเป็นความรู้สึกที่เราสะสมไว้มันส่งผลกระทบกับเรายังไงบ้างดีหรือไม่ดีและมันส่งผลกระทบกับคนรอบข้างเรายังไงบ้างนะคะอันนี้ชวนสำรวจนะคะแต่ออมไม่ได้บอกว่าทุกคนจะเป็น trauma ทุกคนต้องเป็นมะเร็งทางใจนะเปล่านะคะอันนี้แค่เล่ากระบวนการทำงานของจิตใจมนุษย์ให้ฟังแล้วก็ถ้าหากว่าเราเนี่ยสามารถมองเห็นมันในตัวเราและเราสามารถมองเห็นมันในตัวคนอื่นแต่ว่าการไปเห็นในคนอื่นอย่าไปพูดนะคะเสียมารยาทก็ต้องรอให้เขาเห็นเองหรือว่าเราอาจจะชี้ชวนอะไรบางอย่างที่มันสุภาพด้วย I message แล้วก็ให้เขาไปสำรวจด้วยตัวของเขาเองน่าจะดีที่สุดมีมารยาทที่สุดปลอดภัยที่สุดค่ะเมื่อเราเห็นในคนอื่นแล้วเราเข้าใจเขาได้แล้วนะคะว่าไม่ได้มีใครอยากจะเป็น trauma หรอกแต่ว่ามันไม่รู้ไงว่าจะต้องจัดการยังไงนะคะก็บางคนอาจจะนึกภาพเนาะบางคนเป็นมะเร็งอะแต่ว่าก็ไม่รู้ไม่มีตังค์ไปหาหมอ คนรอบตัวก็ไม่รู้จะช่วยยังไง อันนี้มันก็อาจจะเป็นเรื่องที่เขาอาจจะต้องการความช่วยเหลืออะไรบางอย่างอยู่ก็ได้ หรือว่ามันเป็นเรื่องที่เมื่อเราเห็นกันและกันแล้วค่ะ เราจะเมตตา เราจะให้อภัย เราจะเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวัตถุประสงค์ของซีรีส์ Trauma ก็คือสำรวจตัวเองเข้าใจคนอื่น และกลับมารักกันให้ได้เหมือนเดิมนะคะ สิ่งสำคัญเลยค่ะ ไม่ต้องไปว่าใครกลับมาสำรวจตัวเองด้วยภาพนี้ 10B ฉันเป็น toxic ประเภทไหน และฉันมี fear ตัวไหนใน 3 ตัวนะคะ ที่เป็นสัดส่วนที่อยู่ในตัวเรามากที่สุด ถ้ายังนึกไม่ออกลองอาจจะกลับไปทำ DISC Personality ก็ได้เป็นการทดสอบบุคลิกภาพแบบฟรีนะคะ ก็มันเป็นเรื่องเดียวกันกับจริต 6 ออมก็เลยค่อนข้างชอบเป็นพิเศษ เพราะว่ากำลังศึกษาพุทธศาสตร์อยู่ แล้วก็ถ้ามาสนใจเรื่อง trauma จริต 6 ก็น่าจะช่วยกันได้มากขึ้น เพราะว่ามันมีงานวิจัยที่ออมไปเก็บตัวอย่างการสัมภาษณ์มาจากคนประมาณสักพันกว่าคนที่ออมเล่าให้ฟังไว้ในคลิปที่แล้วนะคะ แต่ว่าถ้าท่านไหนอยากฟังนะคะ งานวิจัยละเอียดละเอียดออมก็เล่าเอาไว้แล้ว แต่ว่ามันเป็นคลิปของ Member Only นะคะ ก็ถ้าสนใจจริงๆก็สามารถไปติดตามจากคลิปนี้ได้นะคะ ก็วันนี้ลากันไปก่อนนะคะ ครั้งหน้าเรามาดูกันว่าธรรมชาติมีกลไกการป้องกันเซลล์มะเร็งในร่างกายยังไงบ้าง และถ้าหากว่าเราต้องการจะรักษามะเร็งทางใจของเราเนี่ย เราจะสามารถเลียนแบบกลไกธรรมชาติอันนั้นด้วยตัวของเราเองได้ยังไงบ้าง เจอกันต่อคลิปหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ